สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive นะครับ วันนี้บรรยากาศในการเปิดคลิปพรีวิวเราจะแปลกนิดนึง เพราะเราใช้มือถือตัว Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า ในการถ่ายเปิดนั่นเองครับ กับอีกรุ่นหนึ่งที่เราอยู่ในมือนะครับ Samsung Galaxy A สามห้า ห้า จี กับ การพรีวิวครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เรามารับชมกันครับ
ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ เรามาดูเกี่ยวกับดีไซน์กันก่อนนะครับ ว่า Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า แล้วก็ A สามสิบห้า นั้นนะมีความเป็นมาอย่างไรนะครับ ก็ตั้งแต่มีกรอบที่กล้องนะครับ แล้วก็กรอบนั้นหายไป เริ่มมีแต่ตัวกล้องปกติ body นั้นก็จะมีการปรับปรุงโดยเฉพาะ A ห้าห้า ที่เป็น body แบบโลหะนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับตัวเครื่องจริงๆกับ A สามห้าแต่อีกเรื่องหนึ่งที่พูดไม่ได้เลยนะครับ ว่ามันก็เป็นตัวแรกๆที่ทำตลาดนั่นก็คือเรื่องของมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด รุ่นนี้ก็รองรับมาตรฐานกันน้ำแบบจัดเต็มนะครับ คือโดนน้ำได้ระดับนี้เลย แต่ว่าต้องเป็นน้ำจืดนะครับ น้ำทะเลต้องล้างก่อน
ส่วนตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวของ Vapor Chamber ของ Galaxy A ห้าห้า และ Galaxy A ห้าสี่ นะครับ โดยฝั่งที่เป็นอยู่ทางซ้ายมือนะครับ คือ Galaxy A ห้าสิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของแผ่นตัวตรงกลางในกราฟีนจะอยู่แค่นี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวของ A ห้าสิบห้า แผ่นกราฟีนจะใหญ่พอสมควรนะครับ ดังนั้นในเรื่องของการระบายความร้อนนั้นจะทำได้ดีกว่า เช่นเดียวกันกับตัวของ Galaxy A สามห้า และ A สามสี่ นะครับ ตัวตัว Vapor Chamber นะครับ ก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันพอสมควร ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวอย่างกับการวัดความร้อนในงานว่ามันวัดความร้อนด้วยอะไร พร้อมแล้วรับชมต่อ สำหรับในส่วนของตัว Vapor Chamber นะครับอธิบายง่ายๆนะครับ ในตัวที่สามนะครับ ก็คือ Samsung Galaxy A ห้าสาม นะครับ ตอนนี้ความร้อนปาไปอยู่ที่ สามสิบจุดสามสิบเอ็ด ประมาณ สามสิบจุดแปดถึงสามสิบเอ็ด นะครับ ตัวที่สองนะครับ คือ Samsung Galaxy A ห้าสิบสี่ ห้า จี นะครับ ก็จะอยู่ที่ สามสิบ และก็ตัวของ Samsung Galaxy A ห้าห้า จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ถือว่าเย็นพอสมควรสำหรับมือถือในแบบนี้ เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับมือถือ Samsung Galaxy A สามสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นมือถือ Mid Range แต่ว่าความน่าสนใจนะครับ ในหลายๆจุดอย่างที่เราได้บอกไปว่า Vapor Chamber นั้นก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น สีสันที่เรียกว่าคมชัดมากขึ้นนะครับ ในสิ่งที่มันโอเคขึ้นในตัวนี้นะครับ นั่นก็คืองานประกอบครับ Samsung ก็ยังคงให้ความสำคัญในเรื่องนี้อยู่แม้ว่าจะเป็น body แบบ โพลีคาร์บอเนต นะครับ ในฝั่งนี้จะไม่มีอะไร Touch System อยู่ด้านบนนะครับ พร้อมกับไมโครโฟนตัวที่สอง ฝั่งนี้จะมี Key Island นะครับ ก็จะเหมือนกับ Samsung Galaxy A ยี่สิบห้า และ เอ สิบห้า ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็รวมถึงด้านล่างนี้นะครับ ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C สังเกตว่ามีไมโครโฟนมาให้ สอง จุดเท่ากับมีไมโครโฟนมาให้ สาม ตัว แล้วก็มีลำโพงมาให้นะครับ แต่ลืมบอกไปตัวนี้เป็นสเตอริโอนะครับทำให้ในเรื่องของเสียงนั้นนะจะมีความดีงามมากขึ้น ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นสีที่เป็นชื่อว่าอ่า Awesome Navy นะครับ มันก็จะดำๆหน่อย มันจะดูกรมท่านะครับ แล้วก็เวลาเล่นกับไฟ โอ้เล่นกับแสงเนี่ยถือว่าสวยงามมากๆเลยนะเดียว ตัวนี้นะครับก็จะมีกล้องมาให้ทั้งหมด สาม ตัวครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล main นะครับ ตัวมุมกว้างอยู่ที่ แปด ล้าน แล้วก็ตัว macro สอง ล้านพิกเซลนะครับออกขออภัย macro คือ ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็มี แอล อี ดี แฟลชให้ หนึ่ง จุด ก็เรียกได้ว่า body ของมันนะค่อนข้างที่จะจับได้ถนัดมือ แล้วก็เป็นระบบปฏิบัติการชื่อว่า One UI เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง แล้ว แต่ว่าไม่ได้ติดตั้ง Galaxy เอ ไอ มาให้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามันก็ต้องมีบางฟังก์ชันที่หายไปบ้าง ขุมพลังเป็น Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ นะครับ แรมมีมาให้อยู่ที่ แปด กิกะไบต์ ก็ถือว่าเพียงพอในงบประมาณมือถือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าจำผิดขออภัยก็จะเป็น กล้องหน้านะครับของ Samsung Galaxy A สามสิบห้า ห้า จี นะครับ จะรองรับการถ่ายวิดีโอนะได้สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค ครับ และเราสลับคุณจะเห็นว่าตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะถ่ายตัว โฟร์ เค จากกล้องหลังได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า มันไม่สามารถที่จะใช้เลนส์ตัวของ Ultra Wide ได้ จะต้องใช้เลนส์ปกติ แล้วก็สามารถที่จะซูมได้สุดๆนะครับ อยู่ที่ สิบ เท่า ก็อยู่ประมาณแบบนี้ ถือว่าเป็นมือถือในระดับช่วงที่ให้ฟังก์ชันนี้มาแล้วก็มีประสิทธิภาพดีพอสมควรเลยทีเดียวครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า และ A สามสิบห้า ครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวท็อปของเขานะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า จุดเด่นของตัวนี้นะครับ ก็คือการใช้เฟรมแบบโลหะโลหะจริงๆนะครับ เป็นครั้งแรกของ Samsung Galaxy A เลยก็ว่าได้ครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของขุมพลังเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นอ่า Exynos หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับ แรมตัวท็อปมาให้ถึง สิบสอง กิกนะครับ แล้วก็ความจำภายในนะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกเห็นบอกว่ามีโปรโมชั่นเร้าใจมากๆ เพราะว่าโปรโมชั่นของมันนั้นอะตัว ท็อปเลยนะครับ ขายตัวท็อปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ต้นๆนะครับ หนึ่งสามสี่เก้าเก้า นะครับ ก็เรียกว่าโอเค สีที่เราถืออยู่นี้นะครับ เป็นสีไฮไลท์สีหนึ่งก็คือที่ชื่อว่า Awesome Lily นะครับ เป็นสีออกม่วงๆหน่อยนะครับ แต่ว่าดูชมพูชมพูในสภาพแบบแสงแบบนี้ แสงแบบที่แบบกำลังพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ ก็เรียกว่าสวยงาม กล้องมีการอัปเกรดขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวหลักจะเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนกัน ตัวมุมกว้าง สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็ตัวมาโครนะครับ เพิ่มเป็น ห้า ล้านพิกเซลเหมือนเดิม กล้องหน้านะครับ ตัวของรุ่นนี้จะอัปเกรดจากตัว เอ สิบสาม อาร์ เอ ขออภัย กล้องหน้าของรุ่นนี้นะครับ ก็ถูกอัปเกรดขึ้นนะครับ จาก สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ เป็น สามสิบสอง ล้านพิกเซล ก็คือไปใช้ตัวเดิมของตัว เอ ห้าสิบสี่ แต่ว่ารองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค นะครับ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังด้วยระบบ วี ดี อาร์ เอส ก็มีการปรับปรุงให้ดีขึ้น โอ ไอ เอส ก็ปรับปรุงใหม่เช่นเดียวกัน ภาพออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ
อ่ะ ลองแสดงมายากลดูครับว่าเป็นยังไงฮะ
ไปครับ
อ่ะ
สามสองหนึ่ง
โอ้โห อืม ได้ตามนี้เป๊ะ
สำหรับกล้องหน้านะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค นะครับ และที่สำคัญครับ นะครับ แล้วก็ไปทางของกล้องด้านหลังได้ โดยมันสามารถที่จะใช้ได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นั่นเอง โดยเราสามารถจะซูมนะครับที่ สิบ เท่านะครับ จุดบอดที่ผมให้ข้อสังเกตไว้นะครับ นั่นก็คือระยะ ศูนย์จุดห้า มันยังมีการเปลี่ยนเลนส์ที่ยังไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตละกันเนาะ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือ Samsung Galaxy A รุ่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้ครบทุก line up แล้วนะครับ ตั้งแต่ เอ สิบห้า เอ ยี่สิบห้า ห้า จี เอ สามสิบห้า และก็ เอ ห้าสิบห้า ที่อยู่ในมือนั่นเองครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น mid range ของ Samsung ที่น่าจับตามองโดยเฉพาะในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอที่ค่อนข้างสมดุลกับรุ่นท็อป สอง ตัวนี้ที่จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี โฟร์ เค นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าราคาคุ้มค่าอย่างที่ได้กล่าวออกไปตั้งแต่ตอนท้ายคลิปก่อนที่เราจะมาปิดนั่นเองครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฟ้ามืดแล้วนะครับ กับภาพกล้องหน้าของ Samsung Galaxy A สามสิบห้า ห้า จี นะฮะ รีวิวเราจะมาเมื่อไหร่ และมันน่าสนใจจริงหรือเปล่า การทดสอบเต็มๆจะเป็นอย่างไร รอติดตามอีกไม่นานเกินรอครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างนี้ และใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ได้บอกเช่นเคยครับ